ครับน้องๆคงจะเสียใจกันนะครับแต่ผมขออนุญาตสรุป5สิ่งที่เห็นจากเกมนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่จะเป็นอนาคตของวงการฟุตบอลไทยกันต่อไปนะครับข้อ1ก็คือ
อืม
แฟนฟุตบอลชาวไทยไม่ได้เลือกที่จะสนใจเฉพาะทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือว่าชุดU23 หรือไทยลีกเท่านั้นนะครับแม้จะเป็นเยาวชน 16 ปีนะครับขอให้เล่นดีเถอะแฟนบอลไทยตามเชียร์กันเยอะมากนะครับดูในไลฟ์สดกันเป็นแสนผู้คนอยากจะดูทีมชุดนี้เล่นมากเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวในบทนะครับถ้าหากว่าคุณเก่งพอคุณก็แก่พอเพราะฉะนั้นแม้จะเป็นเยาวชน
อืม
16 ปีแต่นี่คืออีกหนึ่งทีมที่ทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยหันมาให้ความสนใจครับ
ครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีพี่ปูแล้วก็วันนี้เนี่ยทีมชาติไทย คือผมว่าในการชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยแต่ก่อนเราเจอเวียดนามเราเจอสิงคโปร์เราเจอมาเลเจออินโดเนี่ยมันก็คนดูเยอะแล้วพี่ปู การที่มีทีมดีๆอย่างออสเตรเลียเข้ามาอยู่ในย่านอาเซียนด้วยเนี่ยเข้ามาแข่งขันด้วยเนี่ยผมว่ามันยกระดับมาตรฐานนะพี่ปูมันทำให้นักเตะไทยเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าโอ้โหมันเล่นดีเล่นมันแล้วก็โอ้โหเจอแพ้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าชนะออสเตรเลียมาเนี่ยมันดังยิ่งกว่าชนะเวียดนามยิงทดเจ็บอีกนะพี่ปู
ครับ ข้อที่2นะครับสิ่งที่เห็นจากทัวร์นาเมนต์นี้นะครับนั่นก็คือต้องให้เครดิตนะครับทีมบริหารอย่างมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่กล้าเลือกโค้ชเจเด็ดมีลาภอันนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าวันที่มาดามแป้งเลือกโค้ชเจเด็ดมีลาภขึ้นมาคุมทีมชุดนี้ตอนนั้นมีแคนดิเดตหลายคนนะครับแม้กระทั่ง
อืม ครับ
คุณเอ็กซ์วัสพลซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยของมาโน่ด้วยนะครับและแน่นอนว่าพอมาดามแป้งเลือกโค้ชเจเด็ดมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
คนก็บอกว่านี่เป็นทีมครอบครัวเพราะว่าโค้ชเจเด็ดเองก็เป็น ฝ่ายเทคนิคของการท่าเรือ
อยู่กับการท่าเรืออ่า
ด้วยก่อนหน้านะครับก็เป็นคนใกล้ชิดกันแต่มาดามแป้งกล้าที่จะเลือกโค้ชเจเด็ดและก็ต้องให้เครดิตกับมาสเตอร์เจเด็ดมีลาภอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทำทีมชุดใหญ่จะไม่ประสบความสำเร็จหรืออะไรเป็นไงก็ตามแต่โค้ชเจเด็ดมีลาภได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสำหรับการทำทีมฟุตบอลเยาวชนที่เขาเคยประสบความสำเร็จมามากมายตั้งแต่ตอนที่ทำอัสสัมชัญศรีราชาและทีมเยาวชนไทยมาหลายชุดนะครับวันนี้เขาพิสูจน์แล้วว่าการอยู่กับเด็กๆการสร้างเด็กๆเนี่ยเจเด็ดมีลาภทำได้ดีมากครับ
ใช่ใช่ ครับก็จริงๆดูเหมือนว่าเขาห่างเหินกับฟุตบอลเยาวชนมานานนะพี่ปูไปประสบความสำเร็จกับเยาวชนที่เขาเคยปั้นขึ้นมากับชลบุรีแต่ว่าพอเขาถอยลงขยับลงมาเนี่ย
ครับ
ผมว่า DNA ในการพูดคุยเสื้อเด็ดเป็นคนไม่โหดไม่ดุแล้วก็ไม่ได้
อืม
เหมือนไม่ได้ห่างเหินกับนักเตะพี่ปูเขาเป็นคนใจดีนะ
ครับ
แล้วก็ดูอธิบายอะไรอาจจะเข้าใจง่ายอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ผมว่าเขาสามารถทำฟุตบอลที่ใช้เวลา2-3 อาทิตย์ ได้ดีขนาดนี้ ผมก็ชื่นชมอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าชื่นชม
อืม
ซึ่งอีกหนึ่งอย่างเนี่ยเรา
ครับ
ก็ต้องทำว่าเอ๊ะเขามีวิธีที่หลากหลายแล้วก็ทำให้เด็กมันคงเส้นคงวาพี่ปูรักษามาตรฐานได้จนถึงนัดชิง
อืม ครับ สิ่งที่เห็นข้อที่3นะครับจากทัวร์นาเมนต์นี้นั่นก็คือรูปแบบและ mindset ของนักเตะไทยที่เปลี่ยนไปเราจะเห็นนะครับว่านักเตะชุดนี้เนี่ยแม้คนจะบอกว่าเป็นพ่อเลี้ยงหรืออะไรก็ตามนะครับแต่พวกเขากล้าเล่นนี่คือทัวร์นาเมนต์แรกในระดับนานาชาติแต่สังเกตดูนะครับทุกคนกล้าที่จะเลี้ยงกระชากและพุ่งไปข้างหน้านี่คือ
อืม ค่ะ ใช่ใช่
ความแตกต่างของฟุตบอลไทยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นรูปแบบแบบนี้จากชุดไหนแต่อันเนี้ยอิสระในการเล่นสูงมากนะครับแล้วก็กล้าที่จะเอาความสามารถของตัวเองออกมานะครับ
ครับผมนึกถึงผมนั่งดูฟุตบอลยุโรปอย่างจอร์เจียพี่ปูที่ฟุตบอลอาจจะเป็นรองหรืออะไรแล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ไปกับบอลได้ดีถามว่าเด็กเนี่ย อนาคตเนี่ย หนึ่งถ้าความสามารถเฉพาะตัวดีไปกับบอลได้ดีเนี่ยเดี๋ยวเอาระบบทยอยเข้าไปใส่เรื่อยๆเนี่ยพี่ปู ผมว่าฟุตบอลมัน จะสูงขึ้นมันจะดีขึ้น ถ้าเลี้ยงบอลได้จ่ายบอลตรงเลี้ยงบอลดี เอาแท็กติกเข้าไปมันก็จะพัฒนาตามอายุตามเลเวลของมัน
ครับ สิ่งที่เห็นในข้อที่4นะครับซึ่งอันนี้ผมชื่นชมมากนะครับแม้ว่าเราจะเสียจุดโทษบ่อยครั้งนะครับเราจะ โดน VAR เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในแต่ละเกมเยอะมากแต่ต้องชื่นชมนักเตะชุดนี้ซึ่งเป็นเยาวชน16ปีวัยรุ่นเนี่ยมันเลือดร้อนเราย้อนกลับไปใน 2-3 ครั้งก่อนหน้านี้ในรุ่นอายุไม่เกิน 16ปีเราโดนใบแดงเราไล่ต่อยกับเขาอันนี้เกิดขึ้นบ่อยมากๆนะครับแต่ไม่เกิดขึ้นกับทีมชุดนี้เลยคือมันจะต้องแดงก็แดงในเกมนะครับมันจะต้องเสียจุดโทษนะเพราะว่าขาดประสบการณ์อันนี้ไม่ว่ากันเลยนะครับแต่สำคัญที่สุดคือพวกเขาเล่นด้วยสปิริตนะครับและสู้ทุกเกมจนกระทั่งมาถึงนัดชิงชนะเลิศก็สู้จนถึงหยดสุดท้ายนะครับชื่นชมในทีมสปิริตและทัศนคติที่ยอดเยี่ยมซึ่งผมเชื่อว่าก็ถูกปลูกฝังต่อๆกันมานี่คือความหวังใหม่ครับความหวังใหม่ไม่ใช่อยู่ที่ฝีเท้าอย่างเดียวนะครับเราหวังกับทัศนคติที่ยอดเยี่ยมด้วยครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่ผมว่ามันเขาปรับตัวได้ดีนะพี่ปูปรับตัวจากบางทีโดน
ครับ
VR โดนจุดโทษไปนอกเกมตุกติกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันวันนี้เนี่ยมัน worldwide นะพี่ปูดู YouTube ก็ได้เอาดูทีวีก็ได้แล้ว
ใช่
คนมันพูดถึงเยอะแล้วเด็กๆพวกนี้แน่นอนว่ามี
ใช่
Facebook มีอะไรที่มีอ่านข่าวเสพข่าวเยอะพี่ปูแล้วการแสดงออกที่ดีเล่นบอลดีเล่นบอลเก่งจ่ายบอลดียิงบอลแรงอันนี้แฟนบอลชมพี่ปูเมื่อไหร่ถ้าไปฮึดฮัดไปมองหน้ากรรมการไปสอยไข่หลังเพื่อนอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันจะกระแสมันจะตีกลับซึ่งพวกเขาไม่เลือกที่จะทำผมว่าเป็นสิ่งที่ดี
ครับ ครับ และข้อที่5นะครับผมว่านะครับสมาคมฟุตบอลนะครับอย่าเห็นพวกเขาเป็นเด็กนะครับเด็กคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับอย่ากลับมาแล้วไปรับที่สุวรรณภูมิแล้วโบกมือแยกย้ายนะครับขอให้สร้างพวกเขาอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าหากว่าไม่เริ่มสร้างตั้งแต่เด็กๆนะครับเราจะไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีนักเตะรุ่นโตๆขึ้นที่เก่งเลยครับส่งเสริมเถอะครับเมื่อเราเห็นว่านักเตะชุดนี้เล่นได้ดีมีความมุ่งมั่นจริงๆมันมีตัวที่มากกว่านี้ตัวที่หลุดไปหรือว่าตัวที่อยู่ในสควอตที่มาเขามีรอบคัดเลือกมาหลายรอบนะครับ
อืม
ผู้เล่นเหล่านั้นเนี่ยสามารถพัฒนาได้ส่งเสริมเขาอย่างจริงจังเรียกมาฝึกซ้อมเป็นระยะระยะนักเตะรุ่นนี้ไม่ได้ติดกับสโมสรที่ต้องแข่งขันในลีกสามารถเรียกมาซ้อมได้เลยส่งพวกเขาไปแข่งต่างประเทศครับไปหาประสบการณ์ไปอุ่นเครื่องนะครับการทำฟุตบอลเด็กๆมันไม่ได้ด้าก็จริงนะครับผลมันไม่เห็นทันทีแต่มันเป็นการปิดทองหลังพระและเป็นการสร้างฐานพีระมิดสร้างอนาคตที่ยอดเยี่ยมกราบเรียนท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคุณนวลพันธ์ล่ำซำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าให้ส่งเสริมนักเตะชุดนี้อย่างถึงที่สุดครับเราหวังว่าพวกเขาจะไปโลกในอีก8
ครับ ครับ
ถึง 12 ปีข้างหน้าไม่ใช่ครั้งหน้านะครับเด็กๆยังอายุ16นะครับถ้าเราพัฒนาเขาอย่างต่อเนื่องอีก2ครั้งข้างหน้าเขาจะอายุ24และพีคที่สุดก็คืออีก3ครั้งข้างหน้าอายุ28ทำนองนี้นะฮะส่งเสริมกัน
อืม ครับ ใช่
จะ อยากเห็นต้นไม้ที่สวยงามต้องเริ่มปลูกและรดน้ำพรวนดินตั้งแต่วันนี้ครับนี่คือบทสรุป5ข้อครับ
อ่ะก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็ซึ่งทางคุณนวลพันธ์ล่ำซำก็ทำได้ดีนะพี่ปูเรานั่งดูถ่ายทอดสดตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมนัดชิงชนะเลิศนะพี่ปูที่ผ่านมาเนี่ยโหหาดูเยาวชน17ปี21ปี19ปีถ้าไปแข่งเมืองนอกนี่หายากหาจริงหาจังพี่ปูแต่ว่าวันนี้เนี่ยการที่ทำให้ปลุกกระแสวงการฟุตบอลไทยกลับมาอีกครั้งวันนี้แพ้ออสเตรเลียก็ไม่เป็นไรแต่ว่าต่อจากนี้ก็อย่างที่พี่ปูบอกว่าเราต้องมีไทม์ไลน์ในการเดินต่อว่ามันจะไปเดินต่อยังไงจะเก็บตัวฝึกซ้อมยังไงอนาคตมันจะเดินต่อไปทางไหนจะไปชิงแชมป์
ครับ
เอเชียกับเขาได้ยังไงในตั๋ว8ใบที่จะไปชิงแชมป์โลกต่อไปพี่ปูอันนี้เรา
ครับ
ต้องมองให้ขาดอย่าทำเป็นเล่นๆว่าหลายคนบอกว่าไปเก็บตัวเลสเตอร์ถามว่าดีไหมมันดีพี่ปูแต่เลสเตอร์มันได้แค่เดือนเดียวเดินแค่15วัน20วันแต่หลังจากนั้นคุณจะทำอะไรมันต้องคิดกันยาวๆแบบนี้พี่ปู
คือถ้าสมมุติว่ามาดามแป้งหรือทีมงานฟังผมอยู่บ้างนะครับจริงๆมันมีสูตรสำเร็จอยู่แล้วนะครับการจะไปเยาวชน17ปีชิงแชมป์โลกเนี่ยนะครับเรื่องง่ายๆเลยครับเราต้องคัดเลือกกับพวกตะวันออกกลางเด็กเหล่านี้ต้องได้ไปอุ่นเครื่องในตะวันออกกลางบ้างนะครับเพราะว่ายังไงเราต้องเจอตอนนี้เราเจอรอบคัดเลือกเอเชียไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับเราเจอตะวันออกกลางไม่ต่ำกว่า
อืม ครับ
60% ของทีมที่แข่งขันนะครับนั่นก็คือพวกซาอุอิรักอิหร่าน
ครับ
กาตาร์
โอมาน UAE
คูเวตนะครับ
<chuckles>
ทีมเหล่านี้นะครับสไตล์การเล่นที่แตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลงทุนครับอย่ามุ่งว่าจะไปเลสเตอร์อย่างเดียวนะครับไปเลสเตอร์เป็นการฝึกที่ดีนะครับเล่นกับฝรั่งก็ดีแต่เราควรได้มีโอกาสเล่นกับพวกตะวันออกกลางได้อุ่นเครื่องกับเกาหลีญี่ปุ่นนะครับอุ่นกับทีมเหล่านี้ทำให้เด็กๆที่ประสบการณ์น้อยเขารู้สึกว่าเขาไม่กลัวนะครับพอถึงทัวร์นาเมนต์จริงเขาจะสู้กับทีมในกลุ่มชั้นนำของเอเชียได้อย่างสนุกสูสีเพราะฉะนั้นต้องยอมลงทุนนะครับมันมีวิธีการไม่ยากครับในสมัยก่อนที่
ครับ อืม
ปีไหนที่บอลไทยจะไปบอลโลกเนี่ยดูง่ายครับถ้าผู้ใหญ่จริงจังนะครับผู้ใหญ่จริงจังก็คือส่งไปอุ่นเครื่องต่างประเทศเชิญทีมต่างประเทศที่มีศักยภาพเข้ามาอุ่นนะครับเพราะว่าของเขาก็เหมือนเราแหละก็คือเด็กอายุ16ปีของเขาเนี่ยมันไม่ติดสโมสรเขามีการเก็บตัวฝึกซ้อมส่งเทียบเชิญเลยครับนะฮะ
ครับ
ส่งไปเชิญซาอุมาอุ่นเครื่องในเมืองไทยอิหร่านมาอุ่นเครื่องในเมืองไทยได้เลยอ่ะคุณออกค่าเดินทางมา
อืม ครับ
เราออกค่าที่พักอาหารให้แล้วจัดเกมอุ่นเครื่อง
อืม
ให้เด็กๆเหล่านี้ได้มีเกมเยอะๆครับ ถ้าเราไม่มีเกมเลยเนี่ยนะครับมันไม่ได้ไปหาประสบการณ์แต่ตรงไหนก็คือประสบการณ์จริงในเกมซึ่งมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วล่ะตอนนั้นนะฮะ
ครับ ถูก ใช่ครับ คงไม่มีเก็บตัว5วัน7วัน10วันแล้วนะพี่ปูถ้าหากว่าฟอร์มดีแบบนี้แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยผมว่าถ้าตรงนี้เนี่ยตีโจทย์แตกตี
อืม
ต้องบอกว่า อะไรปัญหาที่ผ่านมาได้ดีเนี่ย เด็กชุดนี้จะได้เก็บตัวที่ดีจะได้อุ่นเครื่องกับทีมใหญ่ๆที่ดีแล้วก็จะได้พัฒนาไปได้ถูกทาง ผมมองแบบนี้นะผมไม่อยากให้
ครับ ครับ
ไป3วัน5วันแล้วก็พอแพ้มาก็บอกว่าโอ้โหเวลาเก็บตัวน้อยอะไรเงี้ยเสียดายเสียดายเวลาเสียดายทัวร์นาเมนต์ด้วย
ครับผมอยากจะให้วันพรุ่งนี้มาดามแป้งที่มี connection กับรัฐบาลกับ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับได้มุ่งไปหารือในเรื่องนี้เลยเจ้าทีมชุดนี้เข้าไปสู่โครงการ1กีฬา1รัฐวิสาหกิจก็ได้นะครับเพราะว่าเขามีโครงการนี้อยู่นะครับและเป็นโครงการที่ทำกันยาวๆ4ปี8ปีไปเลยครับ
อืม
อย่างสมมุติว่าการไฟฟ้าหรือ PEA เข้ามาเนี่ยนะครับสมมุติว่างบประมาณที่เราจะไปทำ U23 เนี่ยซึ่งหลายคนก็บอกว่ามันเป็นการทำแล้วมันซ้ำซ้อนนะครับเอางบประมาณตรงนั้นเนี่ยมาทำทีมชุดนี้แล้วก็วางโปรแกรมเลยจะไปอุ่นเครื่องที่ไหนจะเก็บตัวปีหนึ่งกี่ครั้งนะครับจะ มีอะไรยังไงบ้างตรงนี้ผมว่าแล้วก็ทำเป็นโครงการร่วมกับ PEA ก็ได้ครับปตท.ก็ได้ครับรัฐวิสาหกิจทั้งหลายเนี่ยนะฮะทำได้ครับขอให้ทำเถอะนะฮะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวถ้าหากว่าช่วงไหนฟอร์มไม่ดีอะไรไม่ดีบ้างคนไทยก็ต้องมองข้ามนะพี่ปูมันต้องรอความสำเร็จได้นะไม่ใช่ว่าเขาแพ้นัดสองนัดแล้วจะไปไล่โค้ชอีกละเดี๋ยวจะไล่เขาเปลี่ยนอีกละอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีความอดทนอยู่ในนั้นด้วย
อืม ครับ อืม